ก็ผู้บังการเลย
ตามเส้นทางที่สัมปทานไว้ นะรายละเอียดตามที่อ้างผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แจ้งผลการดำเนิน เรียนนายกเทศมนตรี ตำบลห้วยยอดหนังสือเทศบาลตามที่ตง9ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ที่ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมช่วงอำเภอห้วยยอด ตรังตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาดำเนินการ ผลประการใดให้แจ้งให้ทราบนะ ไม่ได้ทำตามที่ เทศบาลตำบลห้วยยอด ตรงเข้าไปจังหวัดตรังเลยนะครับ จะไป ภูเก็ต หรือมาจากกรุงเทพนะต้องไปขึ้นรถโดยสารที่สี่แยกอันดามันนั้น ค่า และคนที่ไม่มีรถ ไอโดยสาร การอย่างไรนะครับให้การไว้ นะและเคยมีครั้งก็ วิ่งอยู่ครั้งอีกแล้วยังไม่ทราบว่าที่จะช่วยเหลือความเดือดร้อนของ การประชาสัมพันธ์ก็ จะหยุดบ่อย ถึง หนึ่งเราเป็นตัวแทนชาวบ้านต้องเป็นคนที่ประสานงานต่อ การประปา ไม่มีความแรงพอที่จะให้
ผู้โดยสารในเขตเทศบาลตำบลห้วยยอดนะครับ ก็มี ที่ตม00100 พฤษภาคม 2559 นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ ท่านนิพันธ์ก็ได้ลงนาม รถทัวร์นะครับที่ไม่ได้เดิน ขอเสนอร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2560 ปีพ.ศ. 2560 ดังนี้ บันทึกหลักการและเหตุผลประกอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเทศบาลตำบลห้วยยอดอำเภอ 128,281,800 ทั่วไปยอดรวม 17 ภายในยอดรวม3,900,000โทษครับ 46,644,090 4,210,000ยอดรวม 1,285,000 บาทแผนงานการสรรหาวัฒนแผนงานอุตสาหกรรมและยอดรวม 12,400,000 ดำเนินงานอื่นแผนงาน 642,000 เทศบาลตำบลห้วยยอดบัดนี้ ต่อสภาเทศบาลตำบลห้วยยอด ตำบลห้วยยอดจึงขอที่การคลัง ประมาณพ.ศ. 2560 ดังต่อไปนี้ 1. สถานะการคลัง ที่ได้กันเงินไว้แบบก่อหนี้ผูกพันและยังไม่ได้เบิกจ่ายจำนวนศูนย์โครงการรวม
ครับ ก่อนจะเปิดให้สมาชิกได้อภิปราย ผมขอหารือที่
ผมก็เสนอให้อภิปรายคละกันไปทั้งฉบับครับ ขอบคุณครับ
ครับคุณวิทยา
แบบที่หนึ่งนะครับ คือถามแล้วก็ตอบเป็นข้อๆไป
ได้ขอเสนอญัตติ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีพ.ศ. กับผมในฐานะ ที่จะต้องติดตาม